สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่นิยายกลืนดาว ทางช่องขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Transformer และขอขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนทุกๆช่องทางมากๆครับ โปรดรับฟังนิยายตอนต่อไป ตอนที่หกโจมตีครั้งเดียวจักรพรรดิเปลวเพลิงเฝ้าดูสิ่งที่เกิดขึ้นห่างออกไปหลายร้อยปีแสง โดยคิดว่าทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา ในขณะเดียวกันหลัวเฟิงมองไปที่วังวนทรายขนาดยักษ์ที่ล้อมรอบเขา สูงหลายร้อยไมล์และทรายก็หนาทึบเมล็ดแต่ละเมล็ดอ่อนแอแต่เมื่อรวมเมล็ดทรายจำนวนมากเข้าด้วยกัน พวกมันก็แข็งแรงพอที่จะทำให้หลัวเฟิงรู้สึกถูกรัด ร่างของโมชากล่าวโดยถือหินไว้ในมือซ้าย หู พอง ยาว วังวนทรายขนาดยักษ์ล้อมรอบหลัวเฟิง ทันใดนั้นเขาก็ถูกทุบเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ในชั่วพริบตาต่อมาเขาถูกรัดคอจนตายจนร่างเหลือเพียงผงธุลี ฮิวแมนเบลดริเวอร์ตายแล้ว ตายแล้ว สมบัติที่แท้จริงของเขาเป็นของฉัน มา เอส เอช เอ ไนอุทานจากระยะไกล มา เอส เอช เอ ไนรู้สึกตื่นเต้นอย่างท่วมท้นคาดเดาสิ่งที่เขาจะได้รับเมื่อได้รับสมบัติที่แท้จริง สมบัติที่แท้จริงจะไม่ได้มาโดยง่าย มีอย่างน้อยหกสมบัติที่แท้จริง เขาคิดจริงๆเหรอว่าการได้พวกมันมาจะง่ายขนาดนี้ อามา เอส เอช เอ ไนเปล่งเสียงคำรามอย่างดุร้ายสมบัติที่แท้จริงของฉันอยู่ที่ไหน สมบัติที่แท้จริง พวกเขาอยู่ที่ไหน ไม่ว่าเขาจะข่วนทรายอย่างไรก็ไม่พบสมบัติที่แท้จริงแม้แต่ชิ้นเดียว สู้ ในระยะไกลร่างของเยาวชนในชุดเกราะสีทองปรากฏขึ้นเดมอนวิงลีดเดอร์และฟรอบเดอะไวต่างก็มองข้ามไปเห็น หลัวเฟิงจักรพรรดิแห่งแม่น้ำใบมีดหลัวเฟิง เขาอยู่ตรงนั้นชั่วขณะหนึ่งเขาถูกล้อมและโจมตีด้วยเม็ดทรายนับไม่ถ้วน วินาทีถัดมาเขาอยู่ห่างออกไปหลายหมื่นไมล์มันจะเป็น teleport ได้ไหมแต่ภายในที่คุมขังของพื้นที่ปิดผนึก มันเป็นไปไม่ได้ที่จะเคลื่อนย้ายไป มา เอส เอช เอ ไนจ้องไปที่หลัวเฟิงที่ห่างไกลอย่างไม่เชื่อหลัวเฟิงยังไม่ตาย แม่น้ำดาบมนุษย์ เขาคำรามตาย เม็ดทรายจำนวนนับไม่ถ้วนจากทั่วสารทิศพุ่งเข้าหาหลัวเฟิงอย่างบ้าคลั่ง หู หลัวเฟิงหายตัวไปในอากาศบางทันใดนั้นเขาก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งห่างออกไปหลายหมื่นไมล์ ซูม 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 หลัวเฟิงฉายแสงอย่างรวดเร็วในชั่วพริบตาเขาอยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์แล้ว นี่ไม่ใช่การเคลื่อนย้ายแต่เป็นเทคนิคพรสวรรค์ของเขา ฟรอบเดอะไวกล่าวพร้อมกับขมวดคิ้วเล็กน้อยมันเป็นเทคนิคความสามารถประเภทอวกาศ โดเมน เรากำลังมีปัญหา หัวหน้าปีกปีศาจขดตัวและกางปีกจากนั้นหันกลับมามองที่อัศวินหมาชาที่กำลังยืนงง เขาเยาะเย้ยในพวกเราสามคนมา เอส เอช เอ ไนท์ต้องผิดหวังมากที่สุดแม้จะมีสมบัติที่แท้จริงประเภทโดเมน หลัวเฟิงยังสามารถหลบหนีได้ ด้วยเทคนิคความสามารถของเขา หลัวเฟิงจะสามารถหลบหนีจากใครก็ได้ต่ำกว่าระดับปรมาจารย์แห่งจักรวาล มีเพียงกำมือของผู้ปกครองจักรวาลเท่านั้นที่จะสามารถรั้งเขาไว้ได้ ฟรอกเดอะไวพยักหน้า โดเมนเป็นเทคนิคที่รวมเข้ากับอวกาศก่อนแล้วจึงเปลี่ยนเป็นร่างกายที่ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่ามา เอส เอช เอ ไนท์จะใช้สมบัติที่แท้จริงของเขาเพื่อโจมตีอย่างไร ทันทีที่หลัวเฟิงรวมเข้ากับอวกาศมันจะง่ายที่จะหลบการโจมตีแน่นอนว่าสถานการณ์จะแตกต่างออกไปหากคู่ต่อสู้เป็นปรมาจารย์จักรวาล ปรมาจารย์จักรวาลสามารถควบคุมพื้นที่และเวลาได้อย่างเต็มที่ ทุกอย่างในพื้นที่และเวลานี้จะถูกควบคุม แม้เมื่อรวมกับพื้นที่นี้แล้วทุกคนก็อาจถูกไล่ออกได้อย่างไรก็ตามมา เอส เอช เอ ไนท์ ฟรอกเดอะไวและเดมอนวิงลีดเดอร์ไม่สามารถทำสิ่งนี้ได้ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย คำรามของอัศวินมาชา การดูหลัวเฟิงหลบหนีด้วยเทคนิคโดเมน แต่ไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้มา เอส เอช เอ ไนท์รู้สึกหมดหนทางเขาทำได้เพียงคำรามด้วยความโกรธ พวกเจ้าก็ไม่ได้อะไรทั้งนั้น อัศวินมา เอส เอช เอ มีอะไรให้อิจฉาล่ะ อัศวินมา เอส เอช เอ คุณเป็นผู้ปกครองจักรวาลและดูคุณสร้างฉากตลกอะไรขึ้นมา ฟรอกเดอะไวกล่าวพร้อมยิ้ม ข้ากับหัวหน้าปีกปีศาจไม่ได้ดูถูกเจ้า พวกเราสามคนไล่ตามจับพรรถแห่งแม่น้ำเบลดริเวอร์ด้วยกันและเราทั้งคู่เชื่อจริงๆว่าเจ้าจะมีความหวังมากที่สุดในการประสบความสำเร็จ เราได้ตั้งความหวังไว้สูงไว้กับคุณ และปราศจากความคาดหวังพวกเราโดยธรรมชาติจะไม่ผิดหวังแต่คุณแตกต่าง คุณใกล้จะได้รับสมบัติที่แท้จริงแต่คุณไม่สามารถหยุดหลัวเฟิงได้ ความทุกข์ทรมานนี้ ฮ่าฮ่าเราเห็นอกเห็นใจท่านนะ ฮ่าฮ่าฮ่า หัวหน้าปีกปีศาจหัวเราะออกมาอย่างบายใจ ไปเขาเรียกกบเท่า ฟรอกเดอะไวพยักหน้าด้วยรอยยิ้มจากนั้นเดมอนวิงลีดเดอร์เร่งความเร็วและไปถึงความเร็วแสงในทันที ทั้งสองเข้าสู่จักรวาลมืดและจากไป บัดซบ ไอ้สารเลว ไอ้โง่ มา เอส เอช เอ ไนท์ตะโกน หน้าตาหล่อเหลาของเขาบิดเบี้ยวด้วยความโกรธ แม้ว่ามา เอส เอช เอ ไนท์จะเป็นมหาอำนาจจักรวาลที่สูงส่ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะโกรธไม่ได้ มีหลายสิ่งที่ความโกรธสร้างสิ่งมีชีวิตในระดับของเขา คราวนี้เขาใกล้จะได้รับสมบัติที่แท้จริงอย่างน้อยหกชิ้นเช่นสมบัติที่แท้จริงประเภทวิญญาณและสมบัติที่แท้จริงของพระราชวังบินได้ แต่ทุกอย่างเป็นศูนย์ในทันที แม่น้ำเบลดมา เอส เอช เอ ไนท์กัดฟันและปล่อยคำรามอย่างโกรธเคือง จากนั้นเขาก็เข้าสู่จักรวาลมืดและจากไป เผ่าหอยานเซินมีพระราชวังสามแห่งล้อมรอบด้วยแผ่นดิน ในวังหลับบ้าเฟงระวังที่จะไม่พูดอะไรแม้แต่คำเดียว ในขณะนั้นเองเขารู้ว่าจักรพรรดิเปลวเพลิงกำลังเดือดดาลด้วยความโกรธ จักรพรรดิเปลวเพลิงจ้องไปที่อวกาศด้วยท่าทางเย็นชา ภาพที่ปรากฏให้เห็นเป็นระลอกระลอกแสดงให้เห็นถึงความก้าวหน้าของหลัวเฟิงในขณะที่เขาอาศัยเทคนิคพรสวรรค์ของเขาโดเมน ดีมากศิษย์น้องที่รักของฉัน ฉันประเมินคุณต่ำไปจักรพรรดิเปลวเพลิงคิดมองดูภาพด้วยความเฉยเมย จักรพรรดิเปลวเพลิงเราควรทำอย่างไรดีในที่สุดอัศวินบาเฟิงก็พูดขึ้นหลังจากที่เขารู้สึกว่าความโกรธของจักรพรรดิเปลวเพลิงสงบลงแล้ว คุณมีวิธีฆ่าเขาไหม จักรพรรดิเปลวเพลิง ถามโดยมองไปที่บ้าเฟง ถ้าเขาตั้งใจจะหลบหนีไม่มีทางที่ฉันจะหยุดเขาได้ อัศวินบาเฟิงกล่าวพร้อมส่ายหัว เทคนิคพรสวรรค์นี้โดเมนสามารถเป็นเจ้าของได้เฉพาะรูปแบบชีวิตบางอย่างที่มีทักษะการหลบซ่อนและหลบหนีที่ยอดเยี่ยม ว่ากันว่าภายในเผ่าพันธุ์โมชามีเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีพลังดังกล่าว แม้ว่ารูปแบบชีวิตเหล่านี้ไม่มีความสามารถในการต่อสู้ที่โดดเด่น ความสามารถในการเอาชีวิตรอดค่อนข้างแข็งแกร่งมาก เดี๋ยวก่อน จักรพรรดิเปลวเพลิงพูดเขามองเข้าไปในอวกาศตอนนี้มีสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่จากเผ่าพันธุ์อื่นหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีผู้ปกครองจักรวาลอัศวินอาวุโสแห่งจักรวาลและอื่นๆอีกมากมายใครจะรู้อาจมีใครบางคนสามารถหยุดมนุษย์จักรพรรดิเบสริเวอร์คนนี้ได้ บ้าเฟงฟังอย่างเชื่อฟังแต่ในใจของเขาเขาสับสน จักรพรรดิเปลวเพลิงมุ่งมั่นที่จะฆ่าจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดจริงหรือถ้าเขาต้องการฆ่าหลัวเฟิงจริงๆเขาก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองถ้าเขาทำเช่นนั้นเขาสามารถทำลายล้างจักรพรรดิแห่งแม่น้ำเบลดได้ด้วยการดีดนิ้วจนถึงตอนนี้เขาไม่ได้เคลื่อนไหวแต่ให้ความสนใจแปลกมาก ในเขตลับหอยานเซินหลัวเฟิงโดเมนเทคนิคพรสวรรค์ของเขามาระยะหนึ่งจากนั้นเขาก็ขึ้นเรือดาวเคราะห์ของเขาและเดินหน้าต่อไป พี่รองตอนที่คุณปิดผนึกพื้นที่และซ่อนพิกัดจักรวาลอันมืดมิดฉันเดาความตั้งใจของคุณได้ หลัวเฟิงถือแก้วไวน์ของเขาก่อนหน้านี้ฉันได้จัดเตรียมคนรับใช้เพื่อนำสมบัติที่แท้จริงของฉันกลับไปยังอาณาเขตของมนุษย์ภายใต้หน้ากากของสัตว์เขาทองของฉันและร่างมนุษย์กลับไปแล้ว มีแต่ร่างโมชาและร่างกายของมหาสมุทรเลือดที่ฉันสร้างขึ้นมาเท่านั้น ไม่มีสมบัติที่แท้จริงหรือของมีค่าเลยสามร่างจะไม่มีสมบัติสักชิ้นส่วนเลยแม้แต่ชิ้นเดียวแม้ว่าฉันจะล้มเหลวอย่างมากที่สุดฉันก็จะเสียพลังงานเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หลัวเฟิงเยาะเย้ยเขาไม่ใช่คนโง่เมื่อรู้ว่าจักรพรรดิเปลวเพลิงจะไม่ยอมละทิ้งเกราะ Force Armor ง่ายๆไม่มีทางที่เขาจะปล่อยให้สมบัติที่แท้จริงของเขาเช่น Tower Pearl และปีกฉีวูเสี่ยงเช่นนี้เมื่อรู้ว่าร่างกายของสัตว์อสูรทองคำของเขาได้นำสมบัติที่แท้จริงของเขากลับคืนสู่อาณาเขตของมนุษย์แล้วเขาก็สามารถเผชิญหน้ากับอุปสรรคทั้งหมดได้โดยไม่ต้องกังวล ในระหว่างการจู่โจมก่อนหน้านี้โดยสมบัติที่แท้จริงประเภทโดเมนของมา เอส เอช เอ ในร่างมนุษย์เดิมของเขาถูกทำลายล้าง แต่ร่างกายโมชาสามารถหลบหนีได้ ร่างของมหาสมุทรห่างไกลถูกซ่อนอยู่ภายในวงแหวนแห่งโลก และด้วยพลังอันศักดิ์สิทธิ์ของร่างของมหาสมุทรอันห่างไกล คราวนี้ฉันได้เปิดเผยไพ่ตายที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฉันสำหรับการหลบหนี โดเมนเทคนิคความสามารถพิเศษ หลัวเฟิงหรี่ตา อาจารย์ของฉันผู้นำ Primal Chaos City เคยกล่าวไว้ว่าโดเมนเทคนิคนี้เป็นเพียงรองจากทักษะของปรมาจารย์จักรวาลเท่านั้น ไม่เช่นนั้นโอกาสในการหลบหนีเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ฉันได้เปิดเผยเทคนิคนี้แล้ว ฉันจะต้องได้รับเกราะ Force Armor Force Armor ต้องเป็นของฉัน หลัวเฟิงมองออกไปในอวกาศและคาดเดาว่าจักรพรรดิเปลวเพลิงจะคอยสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของเขา สิ่งที่เป็นของฉันก็จะเป็นของฉัน เขากล่าวต่อให้พยายามแค่ไหนก็รักษาไว้ไม่ได้ หลัวเฟิง ยิ้ม หลังจากการมาถึงของผู้ปกครองจักรวาลกลุ่มแรกสุด ทั้งสามคนประกอบด้วย Demon Wing Leader มหาอำนาจทุกประเภทเช่นผู้ปกครองจักรวาลและอัศวินอาวุโสของจักรวาลได้หลั่งไหลมาจากดินแดนที่ห่างไกลกันอย่างวุ่นวาย ด้วยเทคนิคต่างๆเช่นการขนส่งในอาณาจักรเทพและการเคลื่อนย้ายมวลสาร พวกเขารีบไปยังอาณาเขตของเผ่าหอยานเซินให้เร็วที่สุด จำนวนเพิ่มขึ้นอย่างมาก หลัวเฟิงได้ผจญภัยไปลึกๆภายในอาณาเขตของพื้นที่ปิดผนึก ดังนั้นสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่อื่นๆจึงไม่สามารถติดตามเขาได้ดังนั้นจักรพรรดิเปลวเพลิงจึงลดขอบเขตพื้นที่ปิดผนึกไปอีกหนึ่งร้อยปีแสงด้วยวิธีนี้คนอื่นๆที่ไล่ล่าจะสามารถตามทันหลัวเฟิงได้อย่างง่ายดาย ศิษย์พี่คุณช่างไร้ยางอายหลัวเฟิงคิดด้วยการเยาะเย้ย ซูม คราวนี้หลัวเฟิงไม่มีร่องรอยของความลังเลใจ อย่างแรกเขา teleport โดยตรงไปยังเขตแดนของพื้นที่ปิดผนึก จากนั้นด้วยเทคนิคพรสวรรค์ของเขาโดเมนเขาเจาะเข้าไปในพื้นที่ที่ถูกปิดผนึกด้วยแสงวาบที่รวดเร็วและต่อเนื่อง ช่วงเวลาที่ผู้ยิ่งใหญ่ที่เร็วที่สุดของเผ่าพันธุ์อื่นตามทัน หลัวเฟิงจะต้องอยู่ห่างออกไป สองสามร้อยไมล์ระหว่างพวกเขา โดเมนเทคนิคพรสวรรค์เพียงพอที่จะโน้มน้าวสิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่หลายคนให้ไล่ตาม และเมื่อหลัวเฟิงเจาะเข้าไปในพื้นที่ลึกของพื้นที่ปิดผนึก สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่อื่นๆที่มาถึงในภายหลังจะไม่มีโอกาสต่อสู้กับเขา จักรพรรดิเปลวเพลิงสำรวจรูปต่างๆตรงหน้าเขาอย่างบ้าคลั่งในขณะนั้นความโกรธของเขาก็ถูกปลดปล่อยออกมาโดยไม่มีการยับยั้งชั่งใจ วังทั้งหลังดูเหมือนจะตกลงไปในเตาไฟที่ลุกโชน อัศวินบ้าเฟงยืนเคียงข้างเขาเต็มไปด้วยความกลัวเขาไม่เข้าใจว่าทำไม จักรพรรดิเปลวเพลิงถึงโกรธที่หลัวเฟิงไม่ได้ถูกฆ่า จักรพรรดิเปลวเพลิงกวาดสายตาไปในทิศทางของเขาต้องออกไปก่อน ครับอัศวินบาเฟิงกล่าวด้วยความเคารพ จากนั้นก้าวเข้าสู่ไฟแดงพร่าพรายเขาก็จากไป พวกขยะ พวกขยะขยะ จักรพรรดิเปลวเพลิงเดือดดาลเขาไม่เคยรู้สึกโกรธเช่นนี้มาเป็นเวลานานแล้ว การซุ่มโจมตีหลัวเฟิงล้มเหลวซึ่งหมายความว่าหลัวเฟิงจะนำเกราะฟอสอาร์เมอร์ออกไปสิ่งนี้ทำให้เขาโกรธ ศิษย์น้องต้องใช้เวลาของคุณ จักรพรรดิเปลวเพลิงกล่าวอย่างเย็นชา คุณยังต้องใช้เวลามากกว่าหนึ่งร้อยปีในการบินเพื่อมาที่นี่ เขาได้ย่อขอบเขตของพื้นที่ปิดผนึกสองครั้ง ด้วยสถานะของปรมาจารย์แห่งจักรวาลที่สูงส่งและด้วยเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับแขกของซีตอติ้งเมาเทนอและฟอสอาร์เมอร์ เขาอดไม่ได้ที่จะสูญเสียความมโนใจไป การหดตัวพื้นที่ปิดผนึกสองครั้งติดต่อกันเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจ The Original Star กำลังจะเปิดออกจักรพรรดิเปลวเพลิงคิดฉันจะเข้าสู่ Original Star เพื่อต่อสู้อีกรอบหนึ่งบางทีฉันอาจจะพบสมบัติที่แท้จริงที่เทียบได้กับเกราะฟอสอาร์เมอร์